อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป V5 ค่ะของแคนเกเนเจอร์และแคนเกียร์คอนิเคิลนะคะโดยจะเป็น My Turn ใหม่ทั้งคู่เลย ก็จะเป็นระหว่างแฮมสุเกะแล้วก็ตัวของอันนี้
ไทม์ลีปเปอร์
เกียร์จะเป็นเกรด4นะคะ จะไม่ใช่เกรด3เนอะก็จะเป็นเกรด4ที่เอาไว้เล่นกับการแบบ Superior Ride นั่นแหละ
ครับผม
หรือว่าที่เราเรียกกันว่า stride ในภาค V นั่นเองค่ะ
ครับ ก็ยังคงคอนเซปต์กับโคโนเจ็ตเหมือนเดิมนะครับผม
ไป
ชุบโอเคครับเป็นพี่ยศเริ่มก่อนครับผมพี่ยศเริ่มหลังนะ5ใบ
ชุบ
ยศเปลี่ยน4ใบครับ
เป็น4
1 2 3 4
โอ้ยเกือบตายแต่ได้อยู่ แค่มีเจ้าใบนั้นใบเดียวทุกอย่างจบ
โอ้ พี่โอก็คิดเหมือนกันเลยอะแต่ว่าพี่โอยังไม่ได้การไปนั้นเลย นี่ครับ แต่รับบรรยากาศครับ
Beginning High แหลกค่ะ
โคโนรัน
พี่โยก่อน
เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนโจการหนึ่งใบครับจะต้องการไลฟ์เป็นโคโนทูทีเกอร์ครับตัวเริ่มโจการหนึ่งใบและจบเทิร์นครับผม
เพนจวดค่ะ
แย่จังเลย
จากการหนึ่งใบค่ะ คลิกชิว จากนั้นสกิลค่ะทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็น ทิ้งตัวนี้ หาแฮมสุเกะค่ะอัศวินดินสอแฮมสุเกะจากกองหนึ่งใบลงช่องเรียกการ์ดไม่ใช่อัศวินดินสอผู้รับใช้ดินสอ
เดี๋ยวพวกก็โดนแห่สิ่งนี้
แล้วก็ขอมินิเบลลี่ค่ะเปิด5หา3
นี่นะครับ
นี่ค่ะแล้วก็ทิ้งไปเลย battle ค่ะ
ครับผม
8,000 ตี van
no guard ครับ damage check อีพาบุครับ
8,000 ตี van ค่ะ
no guard เช่นกันครับ
8,000 ตี van ค่ะ
อันนี้ป้องกันด้วย 15,000 ครับ
หิวค่ะ จบ turn ค่ะ soul blast หนึ่งใบ เอาอัศวินเอาผู้รับใช้ ดินสอแฮมสุเกะเข้า soul หาอัศวินดินสอแฮมสุเกะจากกองหนึ่งใบขึ้นมือ ผ่านเลยค่ะ
เดี๋ยวครับ Stand and Draw เอาล่ะ ต้องทำการ assist ก่อนนะครับก่อนที่จะโจ จากโคโนทูครับผม โอ้โหดูดิตกดาวเกต2 2ใบ แต่ว่ายังโชคดีครับได้เจออีโคบูที่อีโคบูมาเนาะ เราจะเล่นอะไรแล้ว เราจะเหลืออะไร แต่ว่าทางริปเปอร์เนี่ยน่าสนใจเดี๋ยวขอคิดกันนะ เอาเป็น critical แน่ๆละใบหนึ่งอีกใบหนึ่งเอาเป็นไทม์ริปเปอร์ครับ PG เอา PG ออก ที่ยายแนะนำมาให้ก็เอา PG คาริปเปอร์ครับออกนอกเกม หลังจากนั้นครับเริ่มต้น ride phase ครับ skill ของโคโนทูจบกันหนึ่งใบ ride เป็น อิลคาบุครับ ลงครับ skill ครับผม โชว์เกียร์4ครับหยิบเกียร์3ขึ้นมือ น้องคนนี้บอกว่าลงสนามจากมือครับผมแสดงการ์ดเกียร์3หรือสูงกว่าจากในมือครับ และค้นหาการ์ดเกียร์3จากในกองการ์ดครับนำขึ้นมือ
เอาของการไม่ได้ขึ้นมืออีกแล้วต้องโดนเฮ
จากนั้นครับหลังจากนำขึ้นมือแล้ว ทิ้งการ์ดจากมือกี่ใบก็ได้ครับที่มีผลรวมเกินเกียร์3โดยทิ้ง next เกต และใช้ skill ของอิลคาบุครับ counter blast 1ครับผม ทิ้งมือ1ใบครับเพื่อทำการทิ้งเป็นรีบูนครับ vanguard บวก1 drive ครับ จากนั้น skill ของรีบูนครับ soul blast 1ครับผม ทำการ superior call ครับจากนั้นนำการ์ด normal unit จาก drop zone ไปใต้กองและจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็รีบูนบวก5,000ด้วย battle เลยครับผมใบพันโจมตีใส่ rear guard ครับ vanguard โจมตีใส่ vanguard ครับ
ไม่ป้องกัน
2ได้นะ twin drive first check draw trigger ครับพลังให้รีบูน จั่ว1ใบ second check อยู่ขบูครับ1 damage
ไม่มีค่ะมินิเบลลี่
23,000 vanguard ครับ
1 damage ค่ะ front trigger
งั้นจบ turn เลย
จั่วค่ะ ride ค่ะอัศวินดินสอแฮมสุกิ call ค่ะเป็นตัวของ classmate ของแฮมสุกิพาสเทลเมเกอร์แฮมนะ skill ค่ะเมื่อลงสนาม soul blast 1ใบ นำการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจากมือ1ใบเข้า soul และจั่ว1ค่ะ เอาคิติคอนเข้า soul ค่ะ
ได้ครับผม
จั่วการ์ด1ใบ เปิด5หา3ได้สักที
อ๋อคือเล่นตั้งนานเนี่ยหาตัวนี้อยู่
แล้วก็ทิ้งมือ1
โอเค
battle ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ถ้ามีเกรด1ใน soul บวก5,000ค่ะ 14,000
ตี vanguard เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ป้องกัน 15,000 ครับ เป็น 25,000 มิตร
draw trigger พลัง rear guard จั่วการ์ด1ใบ16
โอ้
26,000ตีใส่ vanguard
No guard ครับ เราไปเช็คสโมกเกียร์
ผ่าน turn ค่ะ
สโมกเกียร์2ใบแล้วนะ จะดูว่าครับ Stand and Draw ทำการ ride เป็นโคโนเจ็ตดากอนครับ Imaginary Gift Force 1ครับผมให้ข้างเดียวกับรีบูนครับ เลื่อนเดี๋ยวนะ เลื่อนลงมาครับ call สโมกเกียร์ skill ของ vanguard ครับทิ้งมือหนึ่งทิ้งมือให้ผลรวมเท่ากับเกรด3หรือขบวนนับเป็นเกรด3ครับทำการ superior ride ครับผม
มาแล้ว
เป็นการ์ดเกรด4จากในกองครับมาเลยครับ มังกรกลางอวกาศ Time Ripper Dragon นะครับที่ว่าจะ ข้ามผ่านกาลเวลาเพื่อไปหาเธอยังไงล่ะ อวกาศ
stride skill counter blast หนึ่งเตะเรียกคู่แข่งกลับใต้กอง
ทำเลยอะไร
เอาเตะเตะวันนี้นะวันนี้วันนี้
<laughs> โอเค พอจะเข้าใจอย่างแจ่มจุ้ง Battle Phase ครับ ริบบูนครับโจมตีครับผม 18,000 ที่ vanguard
หนึ่ง damage ค่ะ ไม่มี
อันนี้ boost ตีเช่นกันครับ สองอันนี้เมื่อตีครับถ้า van เป็นโคโนเจ็ตครับ ไม่ใช่โคโนเจ็ต มันจะบอกว่าเมื่อตีบวก 5,000 แล้วก็ถ้าทำการ ride เกรด4 turn นี้ครับสามารถจ่าย soul blast 1ใบและจั่ว1ใบได้ครับ 23,000 vanguard ครับ
15,000ค่ะ 24,000
Time Reaper Dragon ครับโจมตีใส่ vanguard ครับผม 15,000 ครับ skill ของ Time Reaper Dragon เมื่อตีครับนำ rear guard 1ใบไปใต้กอง จากนั้น ขออภัยฮะ ทำการค้นหาการ์ดจากกองครับไม่เกิน1ใบที่มีเกรดบวก1ของการ์ดที่เอากลับใต้กองครับซึ่งมันคือเกรด1ทำการ superior call เกรด2จากกองครับผมมาเลยฮะ น้องคนนี้เลยอย่างตัวของ ชาอิดใช่ไหม ใช่ชาอิดครับผม นี่ครับผม ชาอิดลงตรงนี้ จากนั้น ตัวที่ลงมาครับจะบวก 10,000 และ skill ของชาอิดเมื่อลงสนามครับผม soul blast 1ใบครับ ทิ้งมือ1ใบเอ๊ะหรือว่าตรงนี้ก็ได้ ทิ้งมือ1ใบเพื่อทำการทิ้งเป็นนี่ครับอิคาบุ จั่วการ์ด1ใบครับ จากนั้นเลือก rear guard อีกฝ่าย1ตัวครับที่มีเกรดต่ำกว่าหรือเท่ากับการ์ดที่ทิ้งครับและ retire มินิเบลลี่ครับ มันตี 15,000 ครับผม
15,000เป็น25 29ค่ะ
โอเคครับ
สองได้
ตัวอะไรเนาะ twin drive ครับ first check ริบูนครับ second check โคโนทูครับผม อันนี้ 30,000 vanguard ครับคนนี้บอกว่าเมื่อตีเราเคย ride เกรด4ครับ soul charge 1ใบ
หนึ่ง damage ค่ะ ไม่มี
จบ turn ครับผม retire ครับ superior ride โคโนเจ็ตในสภาพ rest ได้ front 1ใบครับให้กับ vanguard
จั่วหนึ่ง ไล่ค่ะ คู่แข่งของแฮมสุกิ แฮมยันสีเทียนยักษ์ แอ็กเซล2จั่วหนึ่งใบ skill ไปเลยค่ะ2 counter blast ค่ะ
ได้ครับผม
เลือกถึงลง
โอเค
ทิ้งมือหนึ่ง
call แฮมสเกตจากกองกี่ใบก็ได้ที่ชื่อแตกต่างกัน
อยู่ไหนนะน้องตัวนั้นอ๋อนี่
โอ้ไม่ใช่น้องไหนแต่แม่
คิดแป๊บนะเอ้ยคิด ลืมไป เอาตัวนี้ดีกว่า13 24 17ตอนนี้13ดีกว่า น้องหนูขาวกราวใจ
นะครับกระชาย
แล้วก็ skill ของตัวนี้ยังไม่ใช้ ใช้ skill ของใครเมื่อลงก็ไม่ได้เพราะมันเป็นช่อง van กับช่องอันนี้ลงจากมือใช้ skill ของใบนี้ก่อน เอาเป็นแฮมสุเกะกับแฮมสุเกะกับใต้กล่อง บวก 3,000 skill ตัวนี้แฮมสุเกะและ
แฮมสุเกะ
แฮมสุเกะ
เรียกอะไรก็แฮมสุเกะ
กับใต้กล่อง counter charge 1ใบ
ครับผม
จากนั้นเราจะ ทำการโจมตีค่ะ12ได้เข้า
No guard ครับ
ได้เช็ค front trigger ค่ะ
โอ้ย
แถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น 10,000
รุนแรงซะเหลือเกิน
second check ค่ะ draw trigger
โอ้โห
จั่วการ์ด1ใบค่ะ พลังให้ข้างนี้
ได้ครับอันนี้เป็น1 damage นะพี่อะ
ใช่ค่ะ
damage check ครับ critical trigger ครับผลทั้งหมดตกกับ vanguard ครับ
จบการต่อสู้ค่ะทิ้งการ์ดจากมือ2ใบ เปิดใต้กองค่ะตัวโดยแสดง
ครับ
ถ้าเป็นแต่นี้ อาสวิดิสอผู้กล้าดิสอสุเกะแล้วเรามีมันซึมพิลาละเปิด
ถ้าเป็น
Excel จบการ์ด1ใบ จากนั้น skill เมื่อลงสนามค่ะถ้ามีแฮมแฮมเกียร์2เกียร์1ทิ้งการ์ด2ใบ
โอเคโอ้ double front เลยเหรอ
ได้1 Accel ค่ะ โอ้ยไม่ใช่ Accel จบการ์ด1ใบ
จบ
แล้วก็ search 2 1
ครับเป็นผู้รับใช้ดินสอกับอัศวินดินสออย่างระบายจากกองครับ superior call ลง rear guard ได้ แต่ว่านะเพราะว่ายื่น 22,000 ไงเอ้ยยื่น 23,000 ไง
แล้วก็ skill ของใบนี้ค่ะ counter blast 1ใบ
อุ้ยไม่นะตีเข้าอย่างนั้นเหรอ
บวกหมื่นให้ตัวที่ลงค่ะ ตัวนี้มันบวก 4,000 ตัวนี้บวก 3,000 เนาะ เอาไป
ใช่ครับ
หมื่นข้างนี้แล้วกันจั่วการ์ด1ใบ ตัวนี้บวกหมื่นด้วย
โอ้เป็น 20,000 เลยแรงมากๆ
17ตีข้างค่ะ
no guard ครับ
ได้เข้าค่ะ
ไม่เข้าด้วย
ไม่เข้าได้อย่างเดียว
เชิญเลย
ไม่มี อันนี้เป็น17 27 30 32 28 33 18 18บวก5 23 23บวก 4,000 27ก่อน
อย่างนี้ป้องกัน 10,000 ด้วยความรวดเร็วครับ
อันนี้เป็น32
No guard ครับ ได้ไปเช็ค ไม่มี trigger ครับ
28บวก5,000 33
33 15,000ครับ38
9กับ8 17 27บวก3,000 30
30ขอมือนี่นะ งั้นพี่ว่าป้องกันด้วย ลิบูนครับ
ผ่าน turn เลยค่ะ แล้วก็ผ่าน turn skill เกรดหนึ่ง soul blast หนึ่งใบค่ะ เอาเข้า soul หาเกรดสองจากกองหนึ่งใบค่ะ ขึ้นมือ
หาคนนี้เนาะ โอเค โอเคครับ ขอจะพี่ว่าครับ stand and draw เอ๊ะหมดแล้วเนาะ อ๋ออย่าง พี่ว่าทำการ ทิ้งคอร์สครับ Superior Light โคโนดากอน next step นี่ครับผม คอครับโคโนเจ็ตแล้วก็ขอนี้ไม่ทำเทคครับผม battle ครับ 18,000โจมตีใส่ vanguard ครับ เมื่อตีครับเคยไลท์เกรด4 soul charge 1อันนี้บังคับทำชู
โอเค18,000 22
ได้ครับผม vanguard โจมตีครับ 25,000
ทิ้งมือหนึ่ง
ได้เลยครับ twin drive ครับ first check โคโนทูด second check โคโนเจ็ตครับ skill ของ vanguard ครับ ทิ้งมือ2ใบครับ ทิ้งลิบบูนและโคโนทูดครับทำการ retire ครับ และ superior ride เป็นโคโนเจ็ตดากอนจากใน soul ครับผม และบวกหมื่นให้กับโคโนเจ็ตครับ ได้ force 1ใบ ฟิวให้กับ rear guard ครับ และ skill ของทั้งสองใบครับโคโนทูดครับ counter blast 1จั่ว1ครับผม โยน superior call ลงตรงนี้เลย แล้วก็ลิบูนครับ soul blast 1ใบ superior call ลงหลัง vanguard ครับ นำ next stage ไปใต้กองจั่ว1แล้วบวก5,000จั่ว แล้วบวก5,000ตีต่อเลยครับ boost ครับโจมตีใส่ vanguard counter blast 1ของ vanguard ครับ บวก5,000แล้วก็คู่แข่งไม่สามารถป้องกันด้วยการที่มีความสามารถพิทักษ์ได้ครับ 21,000 26,000 36,000 46,000 56,000 vanguard ครับ
ไม่กะค่ะคีตะ
twin drive ครับ first check heal trigger ครับ
โอเคฮิวได้ด้วย แล้วนี่ก็จะฮิวได้ครับได้
ไม่ได้ พี่อาจจะลงดีขนาดนั้นเลยเหรอ ในเมื่อไม่ป้องกันครับเพื่อขออนุญาตย้ายมาพลังข้างนี้ครับ second check ครับ critical trigger ครับคีย์ให้ vanguard ครับพลังให้อีกข้างนึงครับ
ไม่มี trigger ค่ะ ขี่ขาตายเลย
อุ้ยปวดเป็น trigger นึกว่าฮิวถู
ค่ะก็จบไปนะคะสำหรับคลิป fight ระหว่างเกียร์โคนิเคิลแล้วก็แฮมสุเกะนะคะ ก็เป็นเกียร์ชนะไปนะคะ สำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดlike กดshare กด subscribe ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ วันนี้พี่โอกับพี่ย่าก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย